สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูวิธีการตกแต่งอ่า GitHub Profile ของเรานะครับให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่าก็เป็นเรื่องที่อ่าจริงๆจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันดูน่าสนใจเนี่ยมันก็จะดีนะผมว่าเออนะครับมันก็จะดูแบบเออน่าน่าดูอะนะฮะอ่ะก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดทุกคนนะครับมี GitHub นะฮะมีบัญชีอยู่เนี่ยถ้าเกิดทุกคนเข้ามาหน้าแรกเลยอ่ะมามาดูนะครับก็ทุกคนจะเจอกับหน้านี้ใช่ไหมก็คือมันจะมีหน้าตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าของทุกคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีตรงนี้นะในส่วนของ readme dot md เดี๋ยวผมลบทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับอ่าผมจะลบทิ้งไปนะครับผมอ่ะแล้วผมจะพามาดูนะอ่ะ delete this file ทิ้งไปเลยนะครับโอเคอ่ะ commit ไปนะครับ delete ไปโอเคนะฮะทีนี้ผมจะกลับมาที่หน้าแรกนะครับ your profile อ่ะมันจะมีแค่นี้ใช่ไหมอ่ะนะครับประมาณนี้นะหน้าแรกนะครับถ้าเกิดทุกคนยังไม่มีอ่า repo มันก็อาจจะยังไม่เป็นอย่างนี้นะอันนี้คือผมก็มีอะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ต้องสนใจทีเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าเราจะทำให้มันสวยงามยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ search ให้ดูเนี่ยคือเราสามารถที่จะตกแต่งอะไรแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมเออเนี่ยให้มันดูแบบดูดีนะครับเราอาจจะใส่ข้อมูลรายละเอียดนะครับใส่อ่าพวกไอคอนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออนะครับให้มันดูดูสวยงามขึ้นมานะครับซึ่งการที่เราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยทุกคนจะต้องเข้าใจอ่าการใช้งานอ่าภาษา Markdown นะครับเพราะว่าเจ้าภาษา Markdown เนี่ยมันจะใช้ในการตกแต่งตัว GitHub ไม่ว่าเราจะเขียนตัวไฟล์หรืออะไรเนี่ยคือในใน GitHub เนี่ยมันจะใช้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับอ่าหรือว่าเป็นภาษาตัวนี้นะโอเคทีเนี้ยเดี๋ยวผมพามาดูเลยนะก็ผมไปเจอบทความนี้พอดีก็คือ how to create an impressive GitHub profile readme นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะว่าของอ่านะครับ dev คนนี้เนี่ยเขาอ่ะตกแต่งสวยนะเออผมชอบนะเห็นป่ะดูแบบดูดีนะเนี่ยก็จะมีส่วนของอ่าพวกอะไรอ่าไอคอนต่างๆนะครับ about มีอ่าและภาษานะครับที่ใช้อ่า my stats นะครับอะไรพวกเนี้ยเออเห็นป่ะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ readme dot md นะฮะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น repo ประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับจริงๆเนี่ยก็คืออันดับแรกเนี่ยนะครับเราจะต้องไปสร้างนะครับอ่าในส่วนของ repository ใหม่นะครับแล้วก็เขียนเป็นชื่อเรานะครับเป็นชื่อ username ของเราดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยเออเวลาทุกคนสมัครอ่า GitHub เนี่ยมันจะมี username เห็นไหมก็มาทำเลยนะครับมาคลิกบวกตรงนี้มา อ่า new repository นะครับ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อเรานะ อ่า เป็น omiler นะครับ อ่า ตามนี้ชื่อผมนะ อ่าเขาบอกว่าอะไร อ่า the repository omiler already exists on this account อ๋อ โอเค ผมน่าจะสร้างไว้แล้วนะ เมื่อกี้ผม เดี๋ยวก่อน ผมไปลองค้นหาก่อนนะฮะ อ่ะ อยู่นี่ใช่ปะเดี๋ยวผมจะลบทิ้งไปแล้วกัน จะได้เริ่มให้ดูใหม่เลยนะ นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งไป delete this uh, repository โอเค delete ทิ้งไปเลยนะฮะ เราจะได้เริ่มไปพร้อมๆกัน อ่ะ พิมพ์ชื่อไป โอเค delete อ่าใส่ password ไปนะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ผม delete เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มา new repo ใหม่นะฮะ อ่ะทำเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ โอเค ตั้งชื่อ omiler นะครับ อ่ะ เห็นป่ะ พอเราตั้งชื่อเป็น username ของเราเนี่ย มันจะมีตรงนี้ อ่า alert ออกมาบอกเรานะครับ เขาบอกว่า omiler slash omiler เนี่ย มันเป็น special repository นะครับ ที่เราสามารถใช้ในการเพิ่ม readme dot md ไปที่ GitHub profile นะครับ เออ ตามนี้เลยเห็นป่ะ ก็นี่เลยนะฮะ อ่ะ ทีนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ให้ทุกคนเนี่ย ติ๊กที่ add a readme file ตรงนี้ด้วย แค่นี้นะครับ แล้วก็ create repository เลยปึ๊บ อ่า แค่นี้ อ่า มาแล้ว ทีเนี้ยมันจะมีไฟล์ตัวนี้ เห็นป่ะ เราจะมี repo ที่เป็นชื่อเรา นะครับ เป็น username ของเรา แล้วก็มีไฟล์ตัวนี้ ทีเนี้ยกลับมาดูที่ อ่า your profile นะครับ อ่า มันจะมีตรงนี้ออกมาแล้ว เห็นป่ะ อ่า มันจะออกมา ทีเนี้ยก็เหลือแค่เราก็ไปตกแต่งให้มันสวยงาม เราจะใส่เป็นไอคอน เป็นรูปอะไรก็สามารถทำได้ วิธีการก็คือ อ่ะ เรามากดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค มา edit อ่า คลิกมาปุ๊บ เราจะเจอกับตรงนี้ อ่ะ นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะครับ ตอนแรกมีแค่ hi there ใช่ปะซึ่งตรงเนี้ยมันจะโดนคอมเมนต์อยู่ เดี๋ยวผมจะ uncomment ออกนะครับ ก็คือลบไอ้ตรงนี้ออกไปปึ๊บ แล้วก็ลบตรงนี้ออกไป อ่า ลบออกไปนะ ทีเนี้ยเดี๋ยวลอง commit changes ดูนะครับ อ่ะ กดไป แล้วทีนี้กลับมาดูที่หน้า profile อ่า เห็นว่าอันนี้ผม uncomment ออกปุ๊บ มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาแล้ว เนี่ยเราก็สามารถที่จะตกแต่ง custom อะไรของเราได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมา edit ใหม่นะครับ แล้วมาดูว่ามันมีอ่าวิธีไหนบ้างนะครับ จริงๆ เนี่ยก็คือเราจะใช้ markdown นั่นแหละ อ่ะ อย่างเช่นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำตามให้ดูเลยนะครับ เขาบอกว่าในอ่า GitHub File Editor เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะอ่าใส่โค้ด อ่ะ ใส่เป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวผมลอง copy มาใส่ดูนะครับ อ่ะ โอเคนะ นี่เห็นปะใครที่มีพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมลอง commit changes ไปนะครับ อ่า นี่มาแล้วเห็นปะซึ่งก็จะเป็นรูปภาพปรากฏออกมานะครับ โอเคนะนะครับ อันนี้ก็พูดถึงพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล นี่ไม่น่าจะต้องบอกเนาะ เพราะว่า เออ น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถที่จะเขียนตามได้นะ อันนี้ก็คือมันเป็นการสร้าง tag div ขึ้นมา แล้วก็ tag img นะครับ โอเค แต่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้นะ โอเค ทีนี้มาดูต่อไปนะครับ ก็คือการใส่ label นะครับ label อย่างเช่นพวกไอคอนอะไรพวกเนี้ยนะครับ นี่มันก็จะมีลิงก์เนี่ย เดี๋ยวผมเข้ามาให้ดู อ่า เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ใส่ได้นะนะครับ จริงๆมันก็ใช้เป็นแท็กเอ่อ เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้เออหรือว่า Markdown ก็ได้นะครับ นี่เขาก็จะมีแบบพวกแท็กพวกอะไรพวกนี้นะ ตรงนี้เขามีอะไรบ้างฮะเขามี อ๋อ จริงๆเนี่ยเรา copy จากตรงนี้ก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวผม copy มานะครับ โอเค แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะ edit แล้วผมจะลองใส่ลงไปนะครับปึ๊บ ซึ่งเราก็สามารถใส่นะครับเป็น ยู อาร์ แอล ได้ อันนี้ LinkedIn ผมไม่มีนะครับ ผมมีแค่ YouTube กับ Twitter อ่า ผมก็จะไปเอา YouTube ผมมา โอเคนะครับ เอา YouTube มาปุ๊บ อ่า ก็ใส่ไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ใส่ไปนะครับ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกนะครับผม ลบออกไป เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าทุกคนเห็นนะ เวลาผมวางลงไปเนี่ย อ่า เมื่อกี้มันจะเป็นอะไรฮะ มันจะเป็นลิงก์ที่มันสร้างมาให้เราใช่ป่ะ อ่า แบบนี้นะ คือจริงๆเนี่ย อ่า อันนี้คือ Markdown นะ นะครับ ก็จริงๆเราสามารถวางอย่างนี้ก็ได้ เนี่ย มันจะเป็น อ่า ชื่อลิงก์นะ แล้วก็ตามด้วยลิงก์ให้สามารถคลิกได้ แต่ว่าอันนี้เราเอามาใส่ไว้ในตัว tag A ตัวนี้นะครับ จริงๆผมอาจจะกำหนด target เป็น blank ด้วยก็ได้นะ target เป็น blank นะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปก็คือ Twitter อ่า ผมไปเอา Twitter มา โอเคนะครับ ก็จะ copy Twitter ผมมาปิดไป อ่า แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ ทีนี้ลองกด commit changes ดูนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น label หรือว่าเป็น badge นะครับ เป็นป้ายประมาณนี้นะ โอเค ทีเนี้ย อ่า มันอาจจะไม่อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวไปแก้อีกนะครับ อ่า ผมจะ เราอาจจะใช้เป็นในนี้ก็ได้นะ ก็คือ เดี๋ยวลองใช้ดูนะ อ่า อ่ะ ใช้เหมือนตัวนี้ก็ได้ align center นะครับ โอเค แล้วนี้ลองกด commit changes ดู อ่า เห็นป่ะ ก็จะอยู่ตรงกลางประมาณนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะมีหลายส่วนที่เราสามารถใส่ได้นะ นี่ อย่างเช่นต่อไปคืออะไรครับ เป็นในส่วนของ อ่า นับจำนวนคนที่เข้ามาดูโปรไฟล์ของเรานะครับ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ Add counter to GitHub profile. You need to add counter in readme dot M D file in your profile. โอเค ก็ อ๋อ โอเค เราสามารถ copy ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เป็นลิงก์ตัวนี้ อ่า เป็นลิงก์ตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อน ผมดูก่อน อ่า เราใช้แท็ก img ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผม copy มา แล้วก็มาแก้ไขนะครับ ผมก็จะวางต่อจากตัว tag a ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ username ของเราลงไปนะ ต่อจากตรงนี้เลย your GitHub username ตรงนี้นะ ใส่ omiler ไป แค่นี้นะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า account counter แล้วกันใส่ที่ alt text นะครับ โอเค อ่ะ ลองมา commit changes ดูนะครับผม อ่า มี count นะครับ view ละหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมันน่าจะนับเป็นผม อ่ะ โอเค นับเป็นของผมนะ เออสองละ เดี๋ยวผมตัดลงมานิดนึง ใช้ br นะครับ โอเค อ่า commit changes ไปนะครับ อ่า profile view สาม นะครับ โอเค ทีนี้มีอะไรอีกนะครับ จริงๆมันก็แล้วแต่เราเลยนะ เราจะ add รูปภาพอะไรไปนะครับ เออ เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้นิดนึงแล้วกัน ก็คือการใช้ markdown นะ มา edit นะครับ การใช้ markdown เนี่ย อ่า มันจะมีในส่วนของ heading นะครับ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ เดี๋ยวผมพาดูอย่างนี้ดีกว่า ก็คืออ่า basic writing and formatting syntax นะครับ มาดูกัน เนี่ย มันก็จะมี heading นะ ถ้าเป็น sharp ตัวเดียวเนี่ย มันก็จะเป็นใหญ่ที่สุดนะครับสอง sharp ก็จะอ่าเล็กลงมาสาม sharp ก็จะเล็กประมาณนี้ โอเคเนี่ย มันก็จะมีนะครับ ถ้าเราต้องการทำเป็นอ่าข้อความตัวหนาก็จะใช้เป็นดอกจันสองตัวอ่าด้านหน้ากับด้านท้ายข้อความอะไรเงี้ย ถ้าต้องการเป็นตัวเอียงก็ใช้ดอกจันตัวเดียวนะครับ ถ้าต้องการเป็น line through หรือว่า strike through เนี่ย ก็ใช้เป็นตัวหนอนนะครับ อ่า ด้านหน้ากับด้านท้ายประมาณนี้ โอเคเนี่ยครับ มันก็จะมีว่าเราควรทำยังไง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูต่อนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการใส่ลิงก์เนี่ย อ่า เราจะเขียนเป็นอย่างนี้นะครับ เออ เดี๋ยวผมลองมาใส่ให้ดูนะ สมมุติว่าผมอยากจะใส่ลิงก์ YouTube อ่ะ ผมก็ เดี๋ยวผม copy มา มันจะต้องมี brackets ตามด้วยข้อความใช่ป่ะ อ่า อย่างเช่นตรงนี้ผมเขียนว่า my channel นะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บ ทีเนี้ยเราก็สามารถใส่ลิงก์ลงไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เออผมลืมไปเลย จริงๆ เราสามารถกด preview ตรงนี้ดูก่อนก็ได้นะ ก่อนที่จะ commit changes นะครับ ลองกด preview ดูนะครับ เนี่ยพอกด preview เห็นป่ะ ไอ้ลิงก์ที่ผมใส่เมื่อกี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า ก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่า นะครับ โอเคนะ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะใส่โค้ดนะครับ เราสามารถใช้ backtick อ่าสามตัวแบบนี้ ลองก๊อปมานะครับ ลองมาวาง อ่า preview ดู อ่า เห็นป่ะ มันก็จะเป็นส่วนของโค้ดแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะสามารถกำหนดภาษาได้นะ อย่างเช่น JavaScript นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองสร้างตัวแปร let name ปฏิภาณอะไรอย่างนี้ preview ดู อ่า เห็นปะมันก็จะมีสีนะ ถ้าเรากำหนดเป็นภาษา อ่า ตัวนั้นเนี่ย มันก็จะมีสี highlight syntax ขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับ ก็คือการเพิ่มภาษาแล้วก็เครื่องมือต่างๆ อ่า ตรงนี้เขาจะมีการใช้ dash สาม ตัวแล้วก็มีหัวข้อนะ แล้วใช้เป็นไอคอน hammer and wrench นะครับ อ่ะ ผมจะ copy มาเลย แล้วเอามาวางใส่ตรงนี้แล้วกัน นี่นะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ อ่า เราไปเอาไอคอนมาอันนี้มันจะมาจาก dev icons นะครับ โอเค แล้วใช้งานยังไงเอ่ย ตรงนี้ก็คือลิงก์มาใช่ไหม ผมคิดว่าน่าใช่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดู อ่ะ ลองเอามาลิงก์ตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วลองมา preview ดู ใช้งานได้หรือเปล่า ไม่ได้ อ๋อ ผมลืมไป <laughs> มันไม่ใช่ใน เอช ที เอ็ม แอล นี่หว่า You can also use the img tag and referencing an S V G directly from the repo. ถ้าผมใช้เป็นอันนี้ได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะได้ เดี๋ยวลองมาดู อ่า โอเค ถ้าแบบนี้ใช้ได้นะครับ ก็คือเอาเป็นลิงก์ img มา เดี๋ยวมาดูว่าเขาใช้ยังไง อ่า เขาใช้เป็น tag img เหมือนกันนะตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนด width กับ height เอา ให้มันมีขนาดรูปภาพเล็ก โอเค เดี๋ยวมาดูกันมีภาษาอะไรบ้าง น่าจะมีไอที่ผมใช้อยู่ ก็เอา dev มาวางเลยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูว่ามีอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่นตรงนี้ Java ผมไม่ได้ อ่า เขียนนะครับ String อ่า Spring ก็ไม่ได้เขียน Material ยู ไอ ไม่ได้ใช้นะครับ Flutter ไม่ได้ใช้ Redux อันนี้ก็ใช้อยู่นะ อ่า เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript โอเค อันนี้ใช้นะครับ Firebase ก็เคยใช้อยู่ Gatsby อันนี้ไม่ จริงๆก็เคยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอาหลักๆดีกว่านะครับ MySQL นะครับ Mode อ่า Node.js เอ ดับเบิลยู เอส Git อะไรแบบนี้ อ่ะ หลักๆก็ประมาณนี้นะนะครับ ลอง preview ดู อ่า ก็จะมีภาษามาแล้วเห็นปะอ่า สวยครับ สวยงาม โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมลบทิ้งไปดีกว่า ไอ้ข้อความด้านล่างนะ หรือว่าทุกคนจะเอาไว้ก็ได้ แล้วก็เขียนรายละเอียดอะไรแบบนี้นะ แต่ผมจะลบทิ้งไป โอเคนะครับ มา preview ดู ปึ๊บ อ่า นี่ก็จะได้แบบนี้แหละนะครับ ทีนี้มีอะไรอีกนะครับ ก็มีในส่วนของอ่า GitHub Stats นะฮะ ไอ้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้ uh, access the stats using the following ยู อาร์ แอล นะครับ อ่าลองมาใช้ดู โอเค แล้วก็มา edit เดี๋ยวผมเอาเขียนหัวข้อก่อนนะครับ หัวข้อก็คือตรงนี้ อ่าเอามาวางปุ๊บ แล้วก็เอาอันนี้มา เปลี่ยนเป็น username ของเรานะครับ homemailer อ่ะ preview ดู เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอืม ผมน่าใช้ผิดเดี๋ยว ตรงนี้คิดว่า เดี๋ยวลองลองเอามาใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ดู ปึ๊บปึ๊บโอเค เปลี่ยน username นะครับ เป็น homemiler คิดว่าตัวนี้น่าน่าจะใช้ได้ อ่า โอเค ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ นะครับ โอเค นี่นะฮะ total contributions นะครับ current streak longest streak อะไรประมาณนี้ โอเค นอกนั้นก็อ่าจะเป็นในส่วนของ top language นะครับ ที่เราใช้งาน อันนี้ก็ลองเอามาดู อ่ะเอามาใส่เว็บ top lang แล้วก็เปลี่ยนเป็น username ของเรานะครับ omiler มา preview ดูปุ๊บ อ่า นี่ฮะ most used languages นะครับ ก็จะมี ซี เอส เอส พี เอช พี เอช ที เอ็ม แอล Hack JavaScript อะไรพวกนี้นะ เออ นะครับ หลักๆที่ใช้ แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มบล็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ลองเข้ามาดูได้นะ หลักๆผมว่าประมาณเนี้ยก็เท่แล้ว เห็นปะเออ นะครับ ใครจะมาปรับแต่งอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ นะครับผม ใครสนใจก็ลองมาทำตามกันได้ อ่ะ สมมุติว่าเสร็จแล้ว ผมทำเสร็จแล้ว ผมก็กด commit changes เลยนะครับ จบ อ่า แล้วทีนี้มาดูที่ profile ของเรา ปึ๊บ อ่า นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ เห็นปะมันก็จะดูน่าสนใจขึ้นมา เพราะว่ามันมีแบบรูปภาพมีอะไรนอกจากเป็น text นะฮะ เออ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะว่าเราสามารถที่จะตกแต่งอ่า GitHub Profile ของเราได้นะครับ โดยการใช้เนี่ยแหละเป็น readme file นะครับ แล้วก็ใช้ Markdown หรือว่าจะใช้เป็นอ่า เอช ที เอ็ม แอล code ก็ได้นะ ยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม โอเคครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ